สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงงานแล้วปึ๊บปึ๊บพู้นน่ะโอ้ ไฟแสงสี พี่น้องผู้ลางคนก็ว่าอั่นเป็นหยังคือบ่ปล่อยคลิปจักเที่ยบ่ปล่อยคลิปคนน้อยบ่แม่นบ่อยากปล่อยเดะพี่น้องนอน มาฮอดศรีสะเกษหว่างสิบเอ็ดโมงกว่ากว่านี่ล่ะก็นอนแล่นเข้าห้องไผห้องมัน
อืมคือจื้น
เพิ่นอาบน้ำอยู่นี่เดะโอ๊ยคือหลายแท้ อีฟุกอยู่ไสเบิ่งอันนี้เต็มอาญะอีฟุก
เอิ้น เขาเอิ้นมันไหม
อีฟุกอยู่ไสลูก แม่คิดฮอดมาฮอดสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเข้าห้องไผห้องมันนอนซะแล้วบัดทีนี้มันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอิหยัง
พระเอกอันนี้เนาะ
ไสล่ะอีน้อยน้อยมันบ่ลงบ่
ลุง
เจ้าคือปิดลัดมัน
คนลืม
ใช่ไหม
เอาลงมาลูก
ว่าอีน้อยน้อยมันบ่ลงติเลยลงก็มันก็ปิดลัดมันซั้นเดะ
ค่อยค่อยลืม ค่อยเพลียๆค่อยละลืม
เออแม่หาอะไร
ฮะ
ฮัลโหลฟูคิดฮอดอะอยู่ไส
โอ๊ยคิดฮอดอยู่ไส
มามาถือของช่วยหน่อย
มา มาถือของช่วยแหน่คิดฮอด
เธออยู่ใส่ฉันกินเข่าวอยู่ใส่
นี่อยู่ข้าง
ฉันอยู่ข้างร้านข้าว
ข้างรถพี่อั่งเปาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ข้างรถพี่อั่งเปานี่ย่างมา
ข้างรถพี่อังเปา
กับอันข้างรถอันลุงฮอดดี้เนี่ย
คิดฮอดพี่ฟุก
มันว่างแล้วบ่
มาแล้วค่ะแต่น้องก็คอยเขามา
ไม่เป็นอย่างเนี่ยเนี่ย
เออ อันนั้นล่ะเราต้องเอาลง เพราะว่ามีอั่นไม้แขวนผ้าแขวนเออ เอามาใส่ซอกก่อน
สวัสดีครั
นี่เด้เอามาแล้ว
บ
ว้ายแม่ขึ้นฮอดว่าสั่น
โอ้ย เข่ารอแล้ว
อีพวก เข้ารอแล้วแต่เข้าท่าแล้ว
แม่มันแข็งแล้วบอกเข่านะแม่สวัสดีครับ
เอาครับลูก
จะบอก มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
อะไรอีกเนาะ
บ่บอกค่ะ
แต่ยังว่าเจอไพ่
เธอฝากเขาซื้อล้างแล้วบ่แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีก
อะไรทุสุสุสันใน
พอแล้วลูกอันนั้นไม่เอาลูก
อันนี้โมเมนบอก
นั่นน่ะลูก
ไม่เอาลูกไม่เอา นั่นลูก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 อันนั้นขนมเอาลงไปกินเนี่ยเราหิวแม่หิวอ่า
สุสันในไม่ยายติ๋มเด้อหั่น เออเอาถุงขนมลงไปด้วย
มิกกี้เมาส์อ่ะลูก
เสื้อผ้าอีหยังอ่ะ
มีบ่
แมน
ฮาฟูกเสื้อผ้าอีหยัง
บ่บอกค่ะ
ผู้ใดเสื้อผ้า
แม่เอาตาเขียวมาให้
ฉันสิบอกให้หยัง
ผู้ใดเสื้อผ้า
เห็นไปถุงนั้น
บ่บอกเนาะ
บอกว่าผู้ใดแหม
ฉันบ่บอกกะจังว่าฉันบ่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กะจังว่าบ่บอกกะจังว่า
อย่าว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์แม่ยายแหม่มแนวกินพร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วนักกินเลี้ยงติ่มอยู่
แต่น้องก็คอย
มานาก็หิวกันเลยตากให้มันอีก
เออ อันนี้ปิดแล้วนะ
อยู่ใกล้กันกับมานามื้อนี้
แห้งๆค่ะ
อื้อหือรถ
ปะมาดูกัน
หล่นกระแทกตัวนี้ มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าถืออึ๊บอ่ะ
อ่อนรถแห้ง
เดี๋ยวคิดดีๆนะหมดแล้วเนาะ
มาละ ไปนำหน้าเลยค่ะน้องฟลุ๊ก
อืม
ข้างข้างมันไฟแม่
สวัสดีค่ะ
ตาเต้นน้อยอยู่
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่างั้นอะป้าเฮา
ไปค่ะเดินค่ะ
ไปยังแม่ยัง
มื้อนี้ปุ๊บบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อหย่างปุ๊บ
โอ้ยลืมเห็นไหมลืมจนได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ใส่
บ่บอกค่ะ แต่จังว่าบ่บอกบ่บอก
ลืมอะไร
อันหัว
พี่แบ
อ้าว
ม
หัว
สวัสดีครับ
ลืมหัวหามถามหาหัวจับมือดาราเนี่ยค่ะ
หัวเด้อวันนี้
บ่ค่ะ
หมูดารา
บ่สิมาจับมือให้หยังเอ้ยน้ำก็บ่อาบ
หนูอาบน้ำแล้ว
หัวอีหยังลืมหัวอีหยัง
เพราะหัวเล็กไม่ได้ใส่ดอกโอ๊ยตกใจเบิดนึกว่างูโอ๊ย
หัวเล็กอะไรอะ
ใส่ละงู
หัวเล็กอะไรอะ
สายไฟตัว
อันหัวที่เล็กอะแม่ใส่หัว
อันนั้นกงนกกงนกกงนก
อยู่ในรถ
อ๋อ
บ่ต้องเอาลงดอก
หัวเหล็ก
เอาแม่บ่จ้าว่าสิ
ไปค่ะ
ไปซื้อน้ำกินแล้วบ่
เอิ้น
บอฟ้านี่มัน
พอแต่มาฮอดคือกันแหละครับแม่
ว่า
กินข้าวป้าพี่เต้น
กินหยังอะได้หยังมากิน
บ่มี อันนั้นขนมน่ะยังห่อขึ้นมาให้คือเก่าอยู่น่ะ
ขนมอะไรอะ
กินขนมกันก็โดนัทไง
ป๊าดมันอยู่ใน
ปาแต่มื้อพู้นบ่แม่นเน่าแล้วบ่
บ่บ่บ่เป็นอันอื่นแม่พิสูจน์แล้วไป
พิสูจน์แล้วเด้อค่ะ
บ่แม่นสามมื้อแล้วติ
แต่ว่าอั่นไก่ไก่เด้มองเขา
เวลาเต้น
นี่ล่ะอาทั้งนี่ล่ะ
ไส ไสเต้นอยู่ไสแม่มากินข้าวก่อน
ไม่มองยีเปี้ยนเจ้าของอะ
อีฟุงมันตักแนวกินไว้ท่าแล้ว เด้เห็นแต่อั่นขนปลิวแว่ๆอยู่นี่ก็แม่นตั่วตกบ่แรงคันตกแรงจื้นแล้วเนาะโอ้น่ากินไหม
อือหนักเปลี่ยนเลยเอาว่ามีแนวหอมด่ะโอ้ป้าดเกือบมา
อ้าวโธ่
น้อยตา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 ย
นี่
ว้าว
น้อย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 
ใส่เนี้ยเซอร์ไพรส์
บ่บอกค่ะ
ใครสิเอามาเซอร์ไพรส์
เธอเห็นหลังเธอยังนั่นน่ะ
ไหน
หลังเธอนี่น่ะ
ลัง
ไหน
เราจะได้ทักบอกไม่ตาว่า
ข้างนอกคุณน่ะ
ไหนอ่ะ พี่จาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่ลังใด
กินข้าวมาหรือยังเนี่ย
นั่งอยู่ใส่ คุณบอก
นี่ดิเก็บกูเขาตักไว้ให้เนี่ย
เออ
โอ้นั่นเด้ๆๆๆ
ใหญ่ดี เออ
ออมไก่เซฟาก
เสียบเสียบ
คิดถึงจังเลย
เข้ามาแม่แม่
ไม่ได้เจอตั้งหนึ่งวัน
กินข้าวก่อน
งุยตั้งหนึ่งวันหนึ่งวันเหมือนเก้า
เออไม่มีไม่มีคนคุย
แม่คิดถึงปุ๊บแม่ก็ยังห่อมาให้เหมือนเดิมเนี่ยเนี่ย
บอกว่าตักน้ำกินอย่าตักล้นปานนี้ลูก
อันที่ว่าเลยค่ะฝนมาตกมันนี่ไงแห้ง
นี่ เป็นบอ
ไป
ดีแล้วที่น้ำลงมาพรมจัก
ลมแห้งแห้ง
ไงแบบไงบัก
หน่อย
พี่แบกเกตสวัสดีค่ะ
คะ กระจังมาพี่น้องนี่เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวน้ำมาพ่มให้ค่ะ
นี่ไงนี่ไง นี่แหละ
พอดีเป๊ะเลยพี่น้อง
เอื้อยเร็วๆเอื้อยกำลัง
ลังอั่น
พี่น้องมาเลยค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่
ตอน
ฝาก
พร้อมแล้วนะ
รักมือน่ะ
ต้นหลิวซื้อแม่นลูก อ่า พอดีอ่า
ตอนนี้คือพอดี
แม่ตาเพิ่นให้เงินมาซื้อแต่โดนแล้วพี่น้องแต่ว่าอั่นคันซื้อคนก็สิบ่ได้นั่งคันซื้อคนก็สิบ่ได้นั่งรถซั้นเดะก็เลยฝาก
ก็ได้กล่องมาให้เนี่ย ใหญ่พอไหม ใหญ่พอไหม
ให้กินตับบักตองกี่แตกเด้อ
เด็กๆซื้อมาให้
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
มื่อนิน
โทษนะจ๊ะ
ของน้ำพันลาย
เดี๋ยวฉันเขาออกก่อนพอออกก่อนค่ะเอาอ เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย
ให้ไผ
เข้าไปเรื่อยเรื่อย
กล้องไม่บ่นี่
อ๋อต้นหลิว
ใช่
ฝ
เฮ้ย
พักแพงโลพักแพง
ฝากตัวหลิวซื้อเหรอ
ใช่
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางก่อน
ใหญ่ไหม
ก็ประมาณนี้แหละ
วางวางไปใส่
แม่หัวยังแม่หัวยัง
วางก่อน
เท่าลังสีดำ
หนูสิพิสูจน์อันนึง
เอาเอาเปิดเบิ่ง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเนี่ย
คัดคัด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พิสูจน์อีหยัง
สูดตัวอย่าเพิ่ง
อันนี้อันนี้
อย่าพึ่ง
อันนี้ FC ฝากให้ต้นหลิวตั้งแต่วัน
มันสีแตกใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อยู่ไอ้บางปูอ่ะ เออ นั่นน่ะเหลือผู้เดียวแล้วบ่ทันได้เขาก็เห็น
เหลือผู้เดียว
เออเขาก็เห็นกัน
เดี๋ยว
แม่อย่าเพิ่งแม่
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งแม่
มาหน่อย
แป๊บหนึ่ง
มาหน่อยแน่เลยแพง
พี่จะบอก เสื้อที่ว่าซื้อให้นะอยากฟังข่าวดีหรือข่าวอะไร
ข่าวดี
ข่าวดีคือสิบ่ได้เสียเงิน
เป็นยัง
ออกจากปากหน่อย
ฟังข่าวอะไรบ่
อะไร
ลืม
ไปกินเขาวลืมมายุร้านเขาวลืมถุงเสียอยู่โคราชปุ่นอ่ะ
แมว
แต่ว่ามีคนฝากของมาให้เด้
โมเมน
เออแม่แม่ฮัก
เออ
แม่ฮักต้นเหลียวของใหม่เปิดเบิ้งให้น้องเปิดเบิ้ง
อันนี้ฟังก่อน อันนี้ฟังก่อน
อ่าฟังก่อน
ฟังมามีก่อน
แม่อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งเปิดนะ
อันนี้ร่างของอ่าลูกตาหรือว่าแม่ตาของเพิ่น
แม่ตาแม่ฮักตา
เพิ่นฝากเงินมาตลอดแรกสี่ร้อยบาทอันนี้ร่างเท่าไหร่
มันคือเป็นแบบเป็นแงๆกันตั้งแต่กระบรู้
บินเท่าไหร่นะ
ถ่ายรูปไปส่งไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
สี
ที่ร้อยกว่าบาท
่
เออบ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สี่ร้อยกว่าได้แม่ติมตื้มเอาว่าเป็นหยัง
ไม่เป็นหยัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อันนี้เป็นรังใหม่
จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะที่แม่แม่ตาค่ะแล้วก็ขอบคุณ
แม่ตาแม่ตาอันนี้รัง
เออ
พี่ต้นริวมาก
แม่ตาซื้ออะไรเด้อลูกตา
เออแข็งแรง
ยกร่างให้หนูเป็น
จ้า
สิเบิ่งวะ
เป็นหยังคือเรื่องเสือนั่นเป็นหยังคือเรื่อง
เออ
อหย่างอ่ะ
กินข้าว
คือบ่ใส่ใจเนี่ย
อย่า
เอาฟ้า
อย่าเพิ่งเขายังไม่เปิด
พึ่ง โอ้ย
นั่งแหมหนูสินั่ง
บ่ได้
นั่งบ่ได้
นั่งมันสิ
มันสิ
เอา
แตก
แตก
เกลือบอกก่อน
เออ
มันแข็งแรงบ่นางเบิ้งเอานางรถเอามันแข็งแรงบ่
แตกไหมไปซื้อไหม
เอา
น้ำแบบว่าอีหยัง
อยากนั่งก็นั่งเอา
อุ้ยอย่านางเด้อมันแตก
เออเปิดเอา
มันสิแตก
มันสิแตก
ขั้นบ่ยานก็เปิดเบิ่ง
เปิด
มันสิแตก
เปิดแต่อยากนั่งก็เปิด
ขั้นบ่ยาน
ไม่หยัง
อะไรอะไรเปิดดู
ซีซีเดอะโอเสื้อ
อ่านดูหรือยัง
อ่านดูยังอ่านดูก่อนอีกด้านหนึ่ง
อ่านดูหรือยัง
อ่านว่าอะไร
ให้ฟรีไม่คิดตังค์
อุ้ยพี่
ไหนๆอ่านดิ
อ่านว่าอะไร
ต้นลิ
ไหนดูซิหามาดูซิเขาอ่านว่าอะไร
เอ อ
อ่านว่า
บ้าง
อ่านดู
อะไร
ดูหนูอ่านให้ฟัง
เออเออเอา
อ่านให้ฟังหน่อย
ให้ฟรีไม่คิดตังค์สามคลิปแรกของฮักแพงทำให้ YouTube พี่มีผล
มีผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
มีผู้ติดตามถึงหนึ่งพัน
อันนี้จากพี่ต้นหลิวป่ะ
ว้า
ใช่
ว่า
บ่เอาหนูให้คือเก่า
ไม่ไม่เอาเหมือนกัน
บ่เอาตัก
ครับ
เอา
ว่าเอา
แพงเอ้ย
เขาบอกว่า
ไม่
วะ
เขาบ่เอาเอาบ่นี่
ค่อยค่อยเลี้ยงเขาแยกคืน
เปิดดูก่อน
สองมันทำรายได้ได้แล้ว
เปิดดูก่อน เปิดดูเสื้อก่อน
อืมขอบคุณ
เถือกใจบ่เปิดเบิ่งเปิด
เออ เปิดเบิ่งว่าถือใจบ่
เดี๋ยวหนูต้องบอกกันว่า เสื้ออันนี้นะหนูอะฝากพี่ต้นหลิวตั้งแต่ไป on tour รอบก่อนเนาะเอื้อย
ใช่
ว่าอยากให้เอื้อยพาไปซื้อหาหาร้านก่อน
ไปกินไหมเขาเบาหวานเขาจังเลยคันงานบ่เต็มแต่ต้องยัดเต็มนั่ง
อ
อุ้ยีบักสวยอ่ะ
หนึ่งเก้าหกห้า
ใส่ได้บ่ใส่นี่
ใส่ได้ไหม
พอดี
ลองบ่
อันนี้ใส่ได้ค่ะ
เบอร์ S
ไหนเอาหน้ามาดูหน่อยมันเป็นยังไงนี่บ่อันที่ว่าให้พ่อปุ๋ยพาไปหาซื้อนี่บ่
ใส่ดูหันมาเบิ่งดู ใส่
ใช่
แม่นค่ะ
ดูหันมา
วัน
แบบ
ดู
นี้ไปซื้อมาจากช็อปเลย
นี้แหละ ก็เหมือนของพ่อปุ้ยเลย
อ๋อ
มักจะบอกตัวนี้นะ
ของพ่อปุ๋ยมันบ่แม่น CCWO
มาค่ะที่สุดในโลก
ออกแค่บอกตัวนี้นะ
มัน CC หยังอะ
ออกแค่บอกตัวนี้
CC อิหยังวะ
ออกวะ
ออก
เอา
เอาบ่ทันพอดี
งงเอาไปนี่เอา
เห็นว่านี่อีหยังนี่
บ่ทันมุกบ่นี่
มักแกบอกตัวนี้
เห็นว่าเนี่ยออกว่า
อาจจะออกก็ได้
เอาวะ
หนูบ่รู้คือกัน
ตัวไหนตัวไหนไหนไหนแพนเข้ากล้องหน่อย
ต้องรองเท้ามันหน่อยเอารองเท้าใส่อันนั้น
อ่ะถือถือถ่ายปกคลิปถ่ายปก
จ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ
ขาดจะได้ใส่ไฟเนี่ยเอาไหม